สามีกลับขึ้นมา ภรรยาบอกเธอไปดูในห้องน้ำไปดูในครัวไปดูอีกที่หนึ่ง ไล่ไปดูถึงโรงรถ ไม่มีอะไร เป็นแบบนี้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์อย่างน้อยครั้งถึง2ครั้ง มีใครรู้จักใครที่เป็นแบบนั้นบ้าง ผมไม่ได้ถามว่ามีใครเป็นแบบนั้นบ้าง ผมถามว่ามีใครที่รู้จักใครที่เป็นแบบนั้นบ้าง เป็นแบบนี้เรื่อยมาอยู่30ปี วันหนึ่งได้ยินเสียงกุ๊กกักก็เลยบอกให้สามีลงไปเหมือนเดิม เมื่อสามีลงไปเจอลูกซองจ่ออยู่ที่หน้า สามีเหมือนกับเตรียมตัวมาดีก็ส่งทรัพย์สินให้แล้ว ทันทีที่ขโมยกำลังจะไปสามีบอกอย่าเพิ่งไปมีคนหนึ่งที่เขาอยากพบคุณ เขารอคุณมานานแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเสียเที่ยว ไปพบเขาก่อนแป๊บหนึ่งเขาอยู่ข้างบน รู้ไหมว่าสิ่งที่เราคาดหวังมันจะ เกิดขึ้น คุณคาดหวังอะไรอยู่คุณคาดหวังหรือเปล่าว่าปีใหม่นี้คุณจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย คุณคาดหวังหรือเปล่าว่าปีใหม่นี้คุณจะไม่ได้ของขวัญแม้แต่ชิ้นเดียว <laughs> หรือคุณคาดหวังว่าปีใหม่นี้พระพรของพระเจ้าจะเทเข้ามา คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแล้วเกินกว่าที่คุณต้องการ ฮะ ตอนนี้ความคิดในแง่ลบมันตั้งขึ้นเป็นป้อมปราการขัดขวางพระวจนะของพระเจ้าแล้วหรือยัง ถ้าเป็นแล้วเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องทำมันให้พัง แทนที่อิฐแต่ละก้อนด้วยพระวจนะของพระเจ้า แล้วให้กลายเป็นป้อมปราการของคุณเอง แล้วคุณไปยืนอยู่บนป้อมปราการนั้น แล้วเห็นศัตรูคือความคิดที่มาแต่ไกล ว่ามันมาดีหรือมาร้าย ถ้ามาดีไม่ต้องเปิดประตูเมืองให้มัน ถ้ามาร้ายจัดการมัน อาเมน พระเจ้าต้องการให้อะไรกับเราบ้างในโรมบทที่8ข้อ32เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ พระองค์ผู้มิได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ พระองค์ต้องการประทานแค่ไหนให้กับเรา จากข้อนี้เปาโลบอกว่าสิ่งสารพัด แน่นอนสดุดีเมื่อคุณอ่านแล้วคุณอาจจะเข้าใจว่าพระเจ้าตรัสกับพระบุตรของพระองค์แค่นั้น แต่พระเยซูเสด็จมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว พระองค์ตรัสว่าพระองค์ก็เป็นพระบิดาของท่านทั้งหลายเหมือนกัน และที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในสดุดี พระองค์ตรัสว่าจงขอนั่นไม่ใช่เป็นคำเสนอแนะ นั่นไม่ใช่เป็นทางเลือกจะทำก็ไม่ได้ ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ แต่นั่นคือคำสั่ง ถ้าผมบอกคุณวันนี้ว่าจงอะไรสักอย่าง ผมคาดหวังว่าคุณจะทำ ถ้าวันนี้ภรรยาของคุณบอกกับคุณว่าจงอะไรสักอย่าง แล้วคุณลองไม่ทำดู เธอจะทำยังไง ฮะ พระเจ้าคาดหวังไหมว่าบุตรของพระองค์จะขอจากพระองค์ พระเยซูตรัสว่าจงขอ จนบัดนี้ยังมีคนนับล้านไม่กล้าขอสิ่งใด เพราะเข้าใจว่าการจะขออะไรนอกเหนือจากความรอดนั้นเป็นเรื่องของความโลภ เราเอาศาสนาเดิมในเรื่องของความอยากได้สิ่งของในโลกนี้มาตีค่าว่านั่นคือความบาป เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วจำเอาไว้ว่าสิ่งเก่าๆจะมารวมกับสิ่งใหม่ไม่ได้ เอเมน ถุงหนังเก่า เหล้าองุ่น ใหม่รวมกันได้ไหม ถุงหนังเก่ามันยืดออกไม่ได้แล้ว ใส่น้ำองุ่นใหม่เข้าไป มันเกิดก๊าซขึ้นมา มันเริ่มขยายตัว ถุงหนังก็ฉีก คุณจะเอาคำสอนเก่ามารวมกับของใหม่ได้ไหม ทางศาสนาเดิมอาจจะบอกว่าถ้าคุณมีความปรารถนาแม้แต่นิดเดียวนั่นคือบาป แต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ต้องการให้ในสิ่งที่เราปรารถนา และพระองค์ต้องการให้เราขอจากพระองค์ด้วย และพระองค์ต้องการให้สิ่งสารพัด ศาสนาเดิมของคุณระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันทั้งสิ้น แต่สำหรับพระเจ้าของเรานั้นพระองค์เป็นพ่อ และถ้าคุณเคยเป็นพ่อและกำลังเป็นพ่อคุณจะรู้ว่าคุณอยากให้ลูกคุณขนาดไหน และถ้าเกิดลูกคุณอยากได้อะไรในสิ่งที่คุณให้ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องบาปใดๆทั้งสิ้น เอเมน เมื่อวันก่อน ผมเห็นนิ้วเท้าของลูกผมเริ่มยาวเลยรองเท้ามา เขาไม่ได้ขอเลยนะ ผมก็เดินไปหาซื้อรองเท้าให้ แล้วไม่ใช่ว่าไปแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะ ผมเดินหาอยู่นาน หาเป็นสัปดาห์ หาจนกว่าจะเจออันที่ผมชอบจริงๆ อันที่ว่าดีสำหรับเขาจริงๆ เอเมน นี่ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ที่พระบิดาในสวรรค์ต้องการจะให้กับคุณ คุณมองพระเจ้าเป็นยังไง คุณมองพระเจ้ามีความเป็นพ่อน้อยกว่าคุณไหม ถ้าคุณมองพระเจ้ามีความเป็นพ่อน้อยกว่าคุณ คุณกำลังไม่รู้จักพระองค์อยู่ นะ ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังลงโทษตัวเองเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม แต่อยากจะให้รู้ว่า เริ่มเชื่อพระวจนะของพระเจ้าเถิด เริ่มเชื่อในความรักที่พระองค์มีให้กับคุณเถิด และเริ่มเชื่อเถิดว่าทุกรายละเอียด ทุกความปรารถนา ทุกความต้องการในชีวิตของคุณ พระองค์ทรงทราบอยู่ก่อนที่คุณจะ ขออยู่แล้ว ดังนั้นจงขอ แล้วเชื่อว่าได้รับ อย่างที่พระเยซูได้ตรัสไว้ในมาระโกบทที่ 11 ข้อ 24 เราบอกความจริงแก่ท่านว่านี่คือความจริง ถ้าท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้น ปัญหาคือเราขอไปก่อนแล้วไปเชื่อเอาดาบหน้าความหมายคืออะไรขอไปก่อนได้เมื่อไหร่ค่อยเชื่อ นี่คือสาเหตุที่ไม่ได้ แต่เมื่อขอแล้วจงเชื่อว่าได้ในขณะที่ขอ ถ้าในขณะที่คุณกำลังจะขอแล้วคุณไม่เชื่ออย่าเพิ่งขอ ไปอ่านพระวจนะจนกว่าจะเกิดความเชื่อแล้วจึงขอคุณจะได้ขอด้วยความเชื่อ เชื่อว่าได้รับ กุญแจมันอยู่ตรงนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาที่อยากให้คุณจะขออย่างไรคุณก็ไม่เชื่อว่าคุณได้รับ เพราะการจะเชื่อว่าได้รับคุณต้องเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีของสิ่งนั้นอยู่ในมือแล้วยื่นให้กับคุณ ตรงนี้แหละความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นกุญแจที่สำคัญ ถ้าคุณไม่ได้มองว่าพระเจ้าเป็น พระบิดาเจ้าในสวรรค์ของคุณที่ได้จัดเตรียมทุกความปรารถนาทุกความต้องการให้กับคุณแล้ว การจะขอแล้วเชื่อว่าได้รับนั้นเป็นไปไม่ได้ พระเยซูทราบว่าถ้าพระองค์จะขอสิ่งใดจากพระบิดาพระบิดาเตรียมตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะต้องการสิ่งนั้นแล้ว และพระองค์ไม่เคยพลาดที่จะได้สิ่งนั้นจากพระบิดาเจ้า เอเมน แล้วคุณล่ะครับ พระเจ้าเป็นพระบิดาของคุณไหมหรือเป็นเพียงเทพนิยาย เป็นบุคคลที่อยู่ในท้องฟ้า ที่ไม่ได้สนใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรต้องการอะไร แต่ผมเชื่อพระเจ้ามีสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์คุณ และพระองค์ต้องการให้คุณขอสิ่งนั้นด้วยจากพระองค์ บอกคนข้างๆนะครับพระเยซูสั่งให้ขอก็ขอนะ พระเยซูสั่งให้ขอก็ขอนะ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวแต่ประทานพระบุตรมาให้ และพระบุตรคือ ผู้ที่มีค่าที่สุดสำหรับพระองค์แล้ว เปาโลถามว่าพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดมาด้วยกันกับพระบุตรหรอกหรือ บางคนบอกฉันได้แค่พระบุตรเท่านั้นเองรู้ไหมคุณไม่ได้แค่พระบุตรเท่านั้นเองถ้าคุณได้พระเยซูคริสต์คุณได้ทั้งหมด คุณได้ทั้งหัวใจของพระเจ้า ไปอยู่ในตัว นั้นสิ่งสารพัดที่สร้างขึ้นมารองพระบาทของพระองค์พระองค์ยินดีที่จะให้กับคุณด้วยเหมือนกัน เอเมน เอาละครับแต่ถ้าเราจะอธิษฐานเราเชื่อว่าเราได้รับ เราต้องเชื่ออย่างถูกต้องด้วยความเชื่อคืออะไรเราต้องเข้าใจก่อนในฮีบรูบทที่11ข้อที่1ได้กล่าวเอาไว้ว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความไม่ใช่รู้สึกนะครับเราอาจจะมีคำว่ารู้สึกอยู่ในข้อพระคัมภีร์ตัดคำว่ารู้สึกออก ความรู้สึกเราขึ้นขึ้นลงลง ความรู้สึกของเราเชื่อถือไม่ได้แต่เป็นความมั่นใจ ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ผมมีคำถามว่าคุณแน่ใจในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้จากพระเจ้าไหม คุณมั่นใจไหมว่าสิ่งที่คุณยังไม่ได้เห็นในเวลานี้หลังจากที่อธิษฐานจบแล้วสิ่งนั้นมีอยู่จริง ตรงนี้แหละคือมาตรวัดที่จะบอกให้คุณได้ทราบว่าเมื่อสักครู่ที่อธิษฐานไปคุณได้แล้วหรือยัง หลังจากที่อธิษฐานเสร็จแล้วคุณเริ่มตรวจสอบ เอ๊ะ ตกลงมันมีไหม แสดงว่าคุณยังไม่แน่ใจและยังไม่มั่นใจ คุณกำลังมองหาตัวตนของมันอยู่ แต่คนที่มีความเชื่อแล้วอธิษฐานด้วยความเชื่อ หลังจากที่อธิษฐานเสร็จแล้ว เขาจะบอกตัวเองว่าฉันแน่ใจในสิ่งที่ฉันคาดหวังเอา